เหรียญนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยปี 2497 นะครับ ออกโดยวัดสวนดอกนะครับ ก็คือเป็นลูกศิษย์ของท่านในการสร้างนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเหรียญรุ่นแรกปี 2482 แต่เหรียญนี้เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ครูบาศรีวิชัยก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจิที่ผมนับถือมากนะครับ ถ้าพูดถึง ชื่อเสียงของท่านก็เป็นที่โด่งดังทางภาคเหนือนะครับ ถ้าเปรียบเทียบภาคใต้ก็คือหลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนภาคเหนือก็จะเป็นครูบาศรีวิชัยนะครับ ฉายาของท่านก็คือนักบุญแห่งล้านนานะครับ เพราะท่านได้ทรง สร้างและก็ปฏิสังขรณ์วัดวาอารามมากมายนะครับ เรียกได้ว่า หลายๆร้อยแห่งเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นชัดเจนก็คือเป็นทางขึ้นดอยสุเทพนะครับ ที่สร้างปี 2477 นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้งบของ หลวงเลยสักบาทนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง นักบุญที่น่านับถือมากนะครับสำหรับใครที่ได้ไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตรงทางขึ้นดอยสุเทพก็มีอนุสาวรีย์ของท่านอยู่ก็สามารถไปสักการะได้นะครับ